โอเค 20 แล้วนะครับผมนาฬิกาของ คอมผมนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้เนี่ยผมจะมาพาพูดในเรื่องที่มันสำคัญมาก ๆ ที่ เอาไว้ใช้เทรดได้ก็คือเรื่องของ multiple time frame time frame คืออะไร time frame ก็คือ หน่วยเวลานะครับผมเวลาเราเอามาเทรดสมมติตอนนี้ครับ ผมอยู่ใน time frame ของ day นะครับผมเนี่ยครับ อันนี้แอปที่ผมใช้จะเป็น Trading View นะครับผมไอแอปอันเนี้ยที่ผมเอาไว้ดูกราฟ อันนี้จะเป็น Trading View Time frame อันนี้จะเป็น time frame 1 day 1 day รูปแบบหน้าตาของกราฟก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเรากด time frame ย่อยไปอีกเนี่ยเป็น 4 ชั่วโมง นี่ รูปแบบกราฟก็จะเปลี่ยน เพราะว่า 1 แท่งของ 1 day อ่ะ ส่วนประกอบข้างในนะครับผมเดี๋ยวผมแบ่งให้ดูนี่ใช้เครื่องมือตัวนี้ มันจะมี 6 แท่งนะครับผม 1 2 3 4 5 6ประมาณนี้โดยประมาณครับ โดยประมาณ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็น 1 แท่งของแท่ง 1 day 6 แท่งของ 4H จะเป็น 1 แท่งของแท่ง 1 day นะครับ เพราะว่า1 day เนี่ยจะมี 24 ชั่วโมงแล้วพอเราไปดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันก็ต้องเป็น 6 แท่ง 6 4 24 นะครับผม ก็เลยเป็น 6 แท่งเท่ากับ 1 day ถามว่ามันสำคัญยังไง สมมตินะครับ time frame สมมติ แป๊บหนึ่ง เราย้อนกลับไปดูคู่อะไรดี ที่จะไม่มีเครื่องมือ โอเค งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวผมตีให้ใหม่ ย้อนกลับไปดูกราฟ เอาเป็น ตรงนี้ก็ได้ ดูนะครับ สมมติว่า ผมอะทำการตีแนวเอาไว้ตรงนี้ เป็นแนวใน time frame 1 day นะครับผม 1 day time frame 1 day ผมตีแนวเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้ นี่ผมตีแนวไว้ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนตีไว้ ผมตีแนวเอาไว้อย่างนี้นะครับผม แล้วถ้าผมอยากดูรายละเอียดที่มันแบบยิบย่อยกว่านี้เนี่ย ผมก็ไปดู time frame H4 การใช้ multiple time frame นะครับผมเอาไว้ให้เราดูรายละเอียดของแท่งเทียนนะครับว่า ในโซนตรงนั้นน่ะหรือว่าในพฤติกรรมตรงนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดูนะครับ อย่างตอนแรกเนี่ย ที่ตรงเนี้ยตรงด้านล่างนะครับผมเราเปลี่ยนเป็น time frame 1 day เนี่ยเราจะเห็นแค่เป็น 2 แท่ง2 แท่ง นี่ครับผม2แท่งอย่างนี้ เราอยากรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้แนวที่เราตีใน time frame day ตรงเนี้ย สองแท่งตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันเกิดเป็น รูปแบบแท่งเทียนแบบไหนที่จะเป็นรูปแบบกลับตัวบ้างแล้วก็ซูม time frame ที่มันเล็กลงมาเข้าไปดู แล้วก็ย้อนมาดู นี่ประมาณตรงนี้นะครับผมนี่เลย ตรงนี้ เราจะสังเกตว่า แท่งสีแดงนี่ตรงนี้แท่งสีแดง มันทิ้งตัวลงมาทิ้งตัวลงมาปุ๊บชนแนวตรงนี้ดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไปปุ๊บร่วงลงมาชนแนวใหม่แล้วก็ดีดขึ้นไปใหม่แล้วก็ร่วงมาแล้วก็ชนใหม่แล้วก็พุ่งขึ้นไป พุ่งขึ้นไปรายละเอียดตรงนี้เราเห็นอะไรบ้างนี่เลย อันนี้ นี่ แท่งนี้เลย แท่งนี้มันใหญ่กว่าแท่งแดงแสดงว่าแรงซื้อมันชนะแท่งแดงไปแล้วนี่มัน ใหญ่ต่างกันมากเห็นไหมครับแสดงว่าแรงซื้อตรงเนี้ย มันชนะ แท่งสีแดงไปแล้วชนะแรงขายเราก็จะรู้ว่าแนวตรงเนี้ย มันก็ยังมีความแข็งแรงที่จะรองรับกราฟแรงขายที่ลงมาได้เราก็ตีเอาไว้ ทีนี้พอกราฟวิ่งลงมาใหม่ เนี่ยครับชนปุ๊บขึ้นขึ้นปุ๊บลงมาใหม่ ลงมาใหม่ ถ้าเรา มาแตะแนวตรงนี้ปุ๊บเราสามารถเล่นตรงนี้ได้ไหมเล่นได้กราฟขึ้นไปปุ๊บ ลงมาใหม่ชนแนวใหม่ตรงนี้เราสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้เพราะว่า เรามั่นใจว่าแนวตรงเนี้ยมันแข็งแรงเนื่องจาก ในอดีตมันทำพฤติกรรมแบบนี้ไว้ แล้วดูนะครับผมปัจจุบัน คือตรงนี้ ตัวนี้เลย แรงซื้อชนะแรงขายอีกแล้ว แรงซื้อชนะแรงขายตรงนี้ นี่ชนะแรงขายอีกแล้ว แท่งสีแดงนิดเดียวแต่ว่าแท่งสีเขียวเนี่ยพุ่งขึ้นไปแรงมากแสดงว่าแนวตรงเนี้ย มีแรงซื้อที่มันมาก เนี่ยมันก็เลยส่งผลให้กราฟพุ่งขึ้นไป อย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการดู time frame หลายๆ time frame อย่างเช่นเพิ่มเติม ตรงนี้ใช่ไหมครับผมคือ เรามาดู time frame 1 day ก่อน ไอที่มันติดนี่ time frame 1 day เราจะเห็นว่า เนี่ยไอเราตีแนวเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับชิดไส้ชิดเนื้อตีแนวไว้ตรงนี้ แต่ว่าเรามาดูตรงนี้ แนวมันก็ยังแบบ มันก็ยังเป็นโซนใช่ไหมครับผมมันยังไม่เคลียร์ถ้าเราอยากเล่นแบบเล่นในกรอบนี้ล่ะ ถ้าเราอยากเล่นแบบเก็บในกรอบนี้ เราจะเล่นยังไง เราก็ซูมเข้าไปดู time frame ที่มันเล็กกว่านั้น เราอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับคือถ้าเราอยากเล่น time frame เล็กเนี่ยอันเนี้ยเราเปลี่ยนเป็นแนวสีเหลืองก็คือเป็นแนวของ time frame ที่มันย่อยลงมา สมมติผมอยากเล่นในกรอบนี้ในกรอบนี้ผมเห็นแล้วว่ามันชนด้านบนผมอยากเล่นผมก็ซูม time frame เล็กH4 H4 ซูมไปดูว่า รายละเอียดเนี่ยของแท่งเทียนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างใน time frame H4 ผมก็จะซูมเข้าไปดู นี่เลย ปรากฏว่าตรงเนี้ยมันเริ่ม สมมตินะครับสมมติว่าไอ้ฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวาตรงเนี้ยยังไม่เกิดเราสมมติไปก่อน ฝั่งขวาตรงนี้ ยังไม่เกิด ปึ๊บ อ้าว ไม่ได้ โอเค งั้นเอาเป็นแท่งขั้นเอาไว้แล้วกัน นี่ เราสมมุติว่าไอ้ฝั่งขวาตรงเนี้ยยังไม่เกิด นี่เราเห็นแค่นี้อยู่ เราเห็นแค่นี้แล้วก็เริ่มตีแนว ถ้าเราตีแนวจาก time frame day ครับ เราจะตีแนว ตรงนี้ ใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันถือว่าเป็นไส้เทียนของแท่ง time frame day แต่ถ้าเราซูมเข้ามา time frame ของ H4 เนี่ย จะเห็นว่าตรงเนี้ย มันคือการ false break false break คืออะไร false break ก็คือการทะลุหลอก นี่นะครับ ทะลุลงมาแล้วปุ๊บ กลับขึ้นไปใหม่ อันเนี้ยคือการ false break คือการทะลุหลอก หลอกว่ามันจะลง แต่ว่ามันก็ไม่ลง อันนี้คือการ false break เนี่ย การซูมเข้ามาดูรายละเอียดจะทำให้เราเห็นรายละเอียดมากขึ้น เราก็จะรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือ false break เราซูมมาดู time frame H4 ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนแนวใหม่ ให้มันละเอียดกว่าเดิม ให้เราสามารถเล่นใน time frame H4 ได้ แล้วก็อาจจะเลื่อนมาตรงนี้ นี่ อันนี้ก็คือแนว ใหม่ตรงนี้ ส่วนด้านบน ด้านบนตรงนี้ นี่เลย อ้าว ทุกคนยังเห็นจอผมอยู่ใช่ไหมครับ ยังเห็นอยู่เนาะ เน็ตเครื่องผมหลุด โอเค แต่ว่าในโน้ตบุ๊กไม่ได้หลุด โอเค โอเค ต่อเลย เรามา อ๋อ เมื่อกี้พูดถึงตรงนี้ โอเค อันนี้นะครับผม เราจะเห็นว่ากราฟมันได้ทำแนวตรงนี้ ได้ทำแนวตรงนี้ เราแต่ยังไม่พูดถึงเรื่องโซนนะครับ ได้ทำแนวตรงนี้ปุ๊บ กราฟวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปปุ๊บ ไปชนแนวของแท่ง Day 1 แนวของแท่ง Day 1 ตรงนี้ เกิดไส้ยาวมาก แสดงว่ามีแรงขายที่มันเยอะมาก เราตีเป็นแนวเอาไว้ปุ๊บ กราฟวิ่งขึ้นไปชนแนวของแท่ง Day 1 ตรงนี้ ขึ้นไปชน ตรงนี้เราก็สามารถเล่น sell ได้เหมือนกัน นี่ เพราะว่าติดแนวต้าน แนวต้านแข็งแรงของแท่ง Day 1 ตรงนี้ แล้วมีสัญญาณที่ว่าเราสามารถรู้ได้ว่ามันจะลงแน่นอนก็คือ เกิดแท่งกลืนกิน ตรงนี้ แท่งกลืนกินก็คือแท่งที่มีแรง ชนะแรงฝั่งตรงข้ามก็คือสมมติอันนี้เป็นแรงขายใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้แท่งสีแดงเนี่ย เอ้ย แท่งสีเขียวคือแรงซื้อ แรงซื้อวิ่งขึ้นไปปุ๊บ โดนแนวต้านเกิดแรงขายทุบลงมา เกิดเป็นแท่งใหญ่ ใหญ่กว่าแท่งแรงซื้อแท่งนี้ แสดงว่าตอนนี้แรงขายได้ชนะแล้ว เราถือมาตั้งแต่ ตรงออเดอร์ด้านบน นี่ ถือมาปุ๊บอันนี้เราอาจจะสมมุติ SL ประมาณนี้ เราถือมาปุ๊บใช่ไหมครับ เกิดแท่งกลืนกินอย่างนี้ แล้วมันวิ่งอยู่ในกรอบของแท่ง Day 1ตอนนี้เราอยู่ใน time frame ของ H4 ตรงนี้ครับเราก็อาจจะลบแนวนี้ไปก่อนเพราะว่าเราจะเล่นใน TF ของ H4 เราจะมาดูรายละเอียดยิบย่อยที่เราควรเล่น แล้วก็มาตีแนวเพิ่ม อันนี้คือแนวรับแรกนะครับ อันนี้คือแนวรับที่2เนี่ยเราก็ตีอย่างนี้ ตีไปอย่างนี้ปุ๊บ พอเรา sell ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเรามาเจอแนวรับข้างล่างตรงเนี้ย เนี่ยของแท่ง เอ้ยของ time frame H4 เราก็สามารถกำหนด TP ได้ให้มันอยู่เหนือ อันนี้อาจจะเป็น TP 1 TP 1อาจจะอยู่ตรงนี้ TP 1นี่ TP 1เราอาจจะอยู่ตรงนี้ ส่วน TP 2เราก็อาจจะเอาไปอยู่ข้างล่าง แนวด้านล่างที่มันเป็นแนวของ time frame H4 เหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือมันจะแข็งแรงเพราะว่าเราก็เห็นใน time frame ของ day ด้วย อันนี้ก็เราอาจจะตั้งเป็น TP 2พอเรา sell มาตั้งแต่ด้านบนเนี่ย เห็นไหมครับ SL เราจะกำหนดก็เอาให้อยู่ห่างแนวสัก100-200 จุด อันนี้ก็โอเคแล้วครับ สมมติเรากำหนด SL ไว้ 300 จุด เรา sell ปลายไส้เลย ชนแนวปุ๊บเรา sell ลงมาเลย เราตั้ง TP 1ไว้ตรงนี้ นี่ อันนี้คือ TP 1ของเรา TP 1เราตั้งไว้ตรงนี้ เอาเปลี่ยนเป็นสีด้วย เอาเป็นสีอะไรดีครับ สีแดงแล้วกัน อันนี้คือ TP 1ของเรา กราฟชนแนวต้านวิ่งลงมา วิ่งลงมาปุ๊บ ทะลุเรียบร้อยครับ ทะลุ TP 1ก็คืออันนี้คือเราเก็บ take profit มาแล้ว เก็บ TP มาแล้ว เนี่ยไปชนแนวต้านตรงเนี้ยครับ เห็นไหมครับว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยก็คือวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นไปใหม่ กลับตัวขึ้นไปใหม่ พอกลับตัวขึ้นไปปุ๊บ วิ่งลงมา วิ่งลงมาปุ๊บชนแนวต้านขึ้นไปใหม่อีก แสดงว่าแนวต้านอันเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญใช่ไหม แต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าแนวต้านเนี่ยเป็นแนวต้านย่อยของกรอบนี้ เพราะว่าแนวต้าน เอ้ย ไม่ใช่แนวต้าน เป็นแนวรับย่อย ของกรอบนี้ แนวรับใหญ่จริงๆ โอเค เมื่อกี้หลุดนะครับ ขอโทษทีครับ เมื่อกี้หลุด เมื่อกี้หลุด เสียงฝนเข้าไหมครับ มีใครได้ยิน พิมพ์แชทมาให้ผมหน่อย เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแรงมาก มีเสียงฝนเข้าไหมครับ?
โอเค งั้นต่อเลย อันนี้คือเป็น setup ง่ายๆนะครับผม เวลาเราตีแนว แล้วเราเจอแนว เราก็แค่เอา TP เอาไว้เหนือแนว กันเอาไว้ กันกราฟดีดขึ้นมา แล้วก็อีกออเดอร์หนึ่งเนี่ย เราอาจจะใช้ประโยชน์ของคำว่า multiple time frame เนี่ยที่เราดูแล้ว แนวต้าน ไม่ใช่แนวต้าน แนวรับข้างล่าง ว่ามันติดของ day 1ด้วย อย่างนี้ นี่ ตรงนี้ก็คือของ day 1แต่ว่าของ day 1เนี่ย จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นติดไส้เทียน เราตีชิดไส้ แล้วก็ชิดเนื้อตรงนี้ แต่ว่าพอเรามาซูมของ H4 เนี่ย ปรากฏว่าไอ้ตรงที่เราตีครับ ที่มันเป็นเนื้อของ H1 อ่ะ มันกลายเป็นรายละเอียดของแท่งเทียนยิบยิบย่อยๆ พอมันกลายเป็นรายละเอียดของแท่งเทียนยิบยิบย่อยๆเนี่ย เราก็ตีอย่างนี้เลยก็ได้ เนี่ย มาตีชิดเนื้อชิดไส้ด้านล่างอย่างนี้เลยก็ได้ นี่ อย่างนี้เลย แล้วก็ถ้าใครแบบว่าพอรู้เรื่องของโซนเนี่ย อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมสอนในอนาคตแน่นอน เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็มีโซน นี่ ตรงนี้ก็มีโซน มีโซนเหมือนกัน ตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้ก็มีโซน เป็นโซนของแรงซื้อ บวกกับติดแนวด้วย เราก็เลย confirm ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือมันแข็งแรงแน่ๆ เราก็อาจจะตั้ง TP2 เอาไว้เหนือ เหนือเอาไว้ตรงนี้ กราฟลากลงมา เห็นไหมครับ ชน TP2 แล้วก็เด้งขึ้นไปใหม่ ก็คือเรียบร้อย เราก็ TP แล้ว แต่พอเรา TP ปุ๊บ กราฟเด้งขึ้นไป ทะลุแนวลงมา แนวนี้เราก็จะมองว่าจากแนวรับก็เปลี่ยนเป็นแนวต้าน กราฟลงมาชน เนี่ย ลงมาปุ๊บ แล้วก็ชนแนวต้านก็เล่น sell ได้เหมือนกัน นี่ ชนปุ๊บ sell กราฟก็ไหลลง อันนี้พวกนี้จะเป็นประโยชน์ของพวกสิ่งที่เรียกว่า multiple time frame ก็คือเราเอาไปดูรายละเอียดของ time frame ที่มันใหญ่กว่า สมมติเราเปิดกราฟมา อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับ คือเรามาตีแนวจาก time frame ที่มันใหญ่ๆไว้ก่อน สมมติว่า ขอหากรอบ sideway สวยๆก่อน สมมุติว่าตรงนี้นะครับ เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ เราตีเป็นเส้น trend line ไป เราตีเป็น trend line ตรงนี้ใน TF1 day นะครับ เราตีเป็น trend line ประคองไปอย่างนี้ปุ๊บ ขอเติม speed line นิดนึง นี่เลย เราตีใน TF Day นะครับผมอย่างนี้แต่ว่าเราตีเพื่ออะไร เราตีเพื่อดูแนวโน้มของตลาดตอนนี้เฉยๆนะครับ ช่วงที่เราจะเล่นว่ามันเป็นขาขึ้นหรือขาลง อันเนี้ยคือมันเป็น ช่วงพักตัวขาขึ้นนะครับผม เพราะว่าช่วงเทรนหลักเนี่ยมันกำลังลงแต่ว่าถ้าเราอยากเล่นตามเทรน เราตี trend line เป็นขาขึ้นไว้ แล้วก็ อันนี้เป็น trick เลยนะครับ เวลาเราอยากได้จุดเข้าสวยๆเนี่ย ให้เรามาเล่น TF ที่มันน้อยๆ อ่ะ เราตี trend line ไว้ TF H4 เราเปลี่ยนมา เอ้ย TF Day 1เราเปลี่ยนมา H4 แล้วเราก็ ย้อนกลับไปดู trend line ที่เราตีเมื่อกี้นี้ นี่ ตรงนี้ อ่ะ บัก แป๊บหนึ่งนะครับ ลองเปลี่ยนเป็น day 1ก่อน เหมือนว่าจะย่อยเกินแฮะ อ่ะ โอเค งั้นไม่เป็นไร เรามาดูของ day 1ก่อนก็ได้ สมมติ อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติว่าเราตี trend line ของ day 1แล้วเราอยากได้จุดเข้าสวยๆเนี่ย เราเปลี่ยนไปใน time frame เล็ก time frame เล็กทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนไปใน time frame เล็ก เพราะว่าเราจะเห็นรายละเอียดตรงนี้ให้มันยิบย่อย แล้วก็เห็นไอ้พวกนี้ไหมครับ ไอ้พวกนี้ก็คือจุด จุด เวลาเราเปลี่ยนไปเป็น time frame เล็กเนี่ย เราจะเห็นไอ้จุดพวกเนี้ยว่าเราควรเข้าตรงไหน บางทีนะครับ time frame day กราฟขึ้นมาตรงเนี้ย ปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันติด trend line แล้ว เป๊ะๆเลย เรา sell ไป บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ติด trend line เป๊ะๆก็ได้ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของจุดอยู่ ถ้าเราซูมไปใน time frame เล็กเนี่ย กราฟมันอาจจะต้องขึ้นมาประมาณนี้ เราถึง sell ได้ ให้มันชน trend line พอดีพอดี ให้เราได้จุดเข้าที่มันปลายไส้แล้วก็สวยๆ พอเรา sell ปุ๊บเนี่ย sell ได้จุดเข้าสวยๆละ เพราะว่า เรา sell ใน time frame ที่มันเล็กลง แต่เรามาตีแนวใน time frame ที่มันใหญ่ เราก็จะได้จุดเข้าที่สวย แล้วก็ SL ที่มันแคบกว่าเดิม อันนี้คือข้อได้เปรียบของคนที่มองmultiple time frame นะครับผม ประมาณนี้เลย อ่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมตี ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง เอาเป็น H1 ก็พอ H1 กับ time frame 15 น่าจะไม่มีปัญหา โอเค ตรง อ่ะตรงปัจจุบันเลยก็ได้สมมติ อ่ะตรงนี้ สมมตินะครับผมตี trend line ไว้อ่ะ ผมจะรอให้มันหลุด trend line ใช่ไหมครับผมหลุด trend line ปุ๊บผมอยากรอ test แล้วก็เล่น sell ผมก็มาดู time frame M15 อ่ะเห็นไหมครับว่า time frame M15 เนี่ย มันขึ้นมา test ขึ้นมา test แล้วมันทะลุตัวนี้ไปถ้าเราจะ sell เนี่ยเราจะ sell ตรงนี้ใช่ไหมครับสองจุดนี้ เนี่ย นี่เราจะ sell ตรงนี้คือเราจะเห็นว่ามันทะลุขึ้นไปแล้ว ตรงเนี้ยเราก็จะยังไม่ sell แต่ปรากฏว่าทะลุขึ้นไปแล้วลงมาคืนแล้วก็ไปทิ้งไส้อยู่ตรง trend line ใน TF15 นะครับผมใน TF15 เนี่ยตรงเนี้ยคือก็เป็นสัญญาณแล้วว่าเรา sell ได้พอเรา sell ปุ๊บ กราฟก็ไหลลง อันนี้ก็พอไปดู H1 เนี่ยจะเห็นว่าตรงเนี้ยรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะไม่เกิดสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้เพราะว่าเราดูใน time frame 15 M15 แต่พอเราเปลี่ยนมา H1 เนี่ย เราก็จะไม่เห็นรายละเอียดพฤติกรรมแท่งเทียนย่อยๆในตรงนี้ พอเราซูมไปดูเราก็จะได้รู้ว่า มันเคยทะลุขึ้นมาแล้วแล้วก็กลับลงไปคืนกลับลงไปคืนแล้วก็ขึ้นมา test เนี่ยเราจะได้รู้ว่าตรงเนี้ยเราควร sell ได้ นี่ อันนี้ก็เป็นข้อดี ยกตัวอย่างตรงนี้ก็ได้เนี่ยครับตรงนี้ก็ ลงไปปุ๊บ เนี่ยขึ้นมาปั๊บแล้วก็ test ถ้าตีแนวแบบว่าเป๊ะๆเนี่ยตรงเนี้ยมันจะอยู่เหนือ trend line พอดีขึ้นมาปุ๊บเราอาจจะ sell ได้ราคาที่มันอย่างน้อยนะครับถ้าเรา sell ได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนี่สมมติถ้าเรา sell ได้เอาแบบต่ำๆเลยนะครับใต้ trend line ก็คือตรงนี้ SL เราก็อยู่เหนือ high เดิม เป็น setup แบบ basic SL อยู่เหนือ high เดิมเอาไว้เหนือไปนิดหนึ่ง เนี่ย200จุด TP ก็ ประมาณนี้ ต้องใช้ในเรื่องของ Fibo นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมสอนวัดเลย วิธีเราจะดูเป้าของ Fibo นะครับผมเวลาเราเล่น sell เนี่ย เราหาจุดเข้าเราตีลงตีจาก ด้านบนลงล่างนะครับเราตีมาอย่างนี้ เราตีมาอย่างนี้ ปึ๊บตรงนี้ตรง 78.6 พอดีแล้วก็มี trend line เราก็ sell ได้ละ sell confirm ก็คือเรา sell ไปเลย พอเรา sell ปุ๊บเนี่ยเราจะหาจุดออกหาจุดออกของเราก็คือจะตีเป็นฝั่งของขา buy แล้วก็ตีจาก ล่างขึ้นบน เราก็จะรู้ว่าตรงไหนเนี่ยจะเป็นจุดเด้งของกราฟ ในที่นี้ อาจจะเป็น 61.8 ตรงนี้ก็อาจจะเป็น TP1 ก็ได้TP1 ตรงนี้ 78.6 เป็น TP2 ไม่ก็ประมาณ 127แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผมเล่นเทรด setup แบบตอนเปลี่ยนเทรนเนี่ยผมจะวางเป้าไปที่ TP2 คือ 127 เลยนะครับตรงนี้เลยอันเนี้ย TP2 TP1 จะอยู่ที่ ไม่ 88.6 ก็ 78.6 อย่างนี้เลย ถ้าผมเล่นใน อันนี้ย้ำนะครับ เล่นแค่ในขาที่มองว่ากราฟจะเปลี่ยนเทรนเราถึงจะเล่น 127.2 ดูนะครับ พอเรา sell ตรงนี้ปั๊บเราตั้ง TP เรียบร้อย ก็เราก็ปล่อยไปเลย กราฟไหลลงมา ไหลลงมาปุ๊บ เรียบร้อยครับ ชน TP ตรงนี้เลย TP เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ เป็น trade setup ง่ายๆเลยนะครับผมที่ทำกำไรได้มหาศาลเลย trade setup นี้ อันนี้มีใคร get ไหมครับผมกับการดู multiple time frame สรุปก็คือข้อดีของการดูอันนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นรายละเอียดของกราฟได้มันมากขึ้น เห็นรายละเอียดของแท่งเทียน โอเคฮะ เราจะเห็นรายละเอียดของแท่งเทียนให้มันแบบมันกว้างขวางกว่าเดิม แล้วก็เราจะได้รู้ว่าจุดเข้าเราเนี่ยเราควรเข้าตรงไหนให้มันเป๊ะโดยการตีจาก time frame ใหญ่ แล้วก็เราไปเข้าใน time frame เล็ก เราจะรู้ว่าเราควรเข้าตรงไหนให้มันโอเค ให้มันแบบว่าโดนเส้นเป๊ะๆ โอเคนะครับทุกคน อันนี้มีใครสงสัยไหมครับผม ไม่เลยแหละครับ ไม่สงสัย ถ้าเป็น trade set อ๋อ ถ้าเป็นฟิโบนัชชีใช่ไหมครับ อันนี้ก็สอนล่วงหน้าไปเลยนิดหน่อย เดี๋ยวผมมาสอนทีหลัง อันนี้วิธีการหา SL นะครับ อันนี้ถ้าเป็น trade setup แบบ basic เนี่ย โดยไม่ใช้ indicator เนี่ย SL เราจะอยู่เหนือ high เดิม high เดิมคือตรงนี้ แต่ว่า SL เราจะอยู่เหนือขึ้นไปอีกนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือ SL แต่ว่าถ้าเราใช้ Fibo เนี่ย เราจะเล่นขาฝั่งขา sell เราตี Fibo ไป high ไป low เรา sell ตรงไหน เรา sell ตรง 78.6 นี่ เรา sell ตรง 78.6 SL เราต้องอยู่เหนือในที่นี้ก็คือเรา sell 78.6 SL เราต้องอยู่เหนือ 88.6 ก็คือเหนือแบบFibo เส้นถัดไป จะเป็นประมาณนี้ อาจจะเหนือ Fibo เส้นถัดไปก็แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่พอร์ตของแต่ละคนว่าจะกะประมาณเท่าไหร่ ส่วนตัวผมเนี่ย 30 เอ้ย ไม่ใช่ 30 300 เลยนะครับ 300 300 จุด 400 จุดเลย ให้เหนือขึ้นไปอีก ถ้าเป็นผมจะเล่น sell ตรงนี้ สมมติผมจะเล่น sell ตรงนี้ อันนี้กรณีใช้ Fibo นะครับ ใช้ Fibo ผมวัด Fibo ไปปุ๊บ อย่างนี้ ตีมาข้างล่าง SL ผมจะอยู่ตรงนี้ ประมาณโดยประมาณก็คือเกือบถึง 100 แต่ว่า ถ้าบางคนเนี่ยที่แบบคู่เนี่ยครับGBP USD เนี่ย จุดมันจะค่อนข้างที่จะน้อยอาจจะตั้งไว้อย่างนี้เลยก็ได้ ให้มันแบบทนลากการโดนลากก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ไปแบบเหนือ 100 เหนือ 88.6 อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่า ถ้าเป็นโซนของ 61.8 เนี่ย เอาตั้งให้เหนือ 50 อันนี้ก็คือโอเคแล้ว เพราะว่า 61 เอ้ย 61.8 กับ 50 เนี่ย ค่อนข้างเป็น Fibo ที่ มีคนจับจ้องมองเยอะในจุด 2 จุดนี้ เราก็ตั้งเหนือเอาไว้นิดเดียวก็พอ โอเคไหมฮะ โอเคครับทุกคน วันนี้มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไหนใคร get พิมพ์ get มาให้ผมหน่อยครับวันนี้ ในเรื่องของ multiple time frame โอเคครับ เมื่อกี้เนี่ยผมไปอ่านแชทเก่านะ ผมถามว่า วันนี้มีใคร get ไหม ผมไปเห็นแชทเก่าไม่ครับ ไม่ครับ โคตรจังหวะแบบโคตรพอดี โอเค วันนี้ก็ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรนะครับผม วันนี้ก็จะประมาณนี้ สอนมา 26 นาที วันละเรื่อง 2 เรื่องนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดู multiple time frame แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะนานนิดหนึ่งอาจจะครึ่งชั่วโมงหรือว่าเป็นชั่วโมงเลย เพราะว่า อาจต้องสอนเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ price action หรือว่าพวกแท่งเทียนอะไรพวกนี้ครับ เอาไว้ดูคู่กันกับพวกนี้ โอเค งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เอาไว้เจอกันครั้งหน้า เดี๋ยวย้อนหลังผมอัปเดตให้เรื่อยๆ โอเคไหมครับ โอเคครับทุกคน งั้นวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอไอ้นี้ไปก่อน ถ่ายเอาวุ้ย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับทุกคน